ฆ่าลูกมัน
แต่ว่าพระนี่มาจากหาหมอครับพี่น้องมาจากล้างแผล
แม่หนูฆ่าลูกตัวมันเสร็จแล้ว
สวัสดีค่ะป้าป้านานาเร็ว
สวัสดีค่ะโอ้หนูฆ่าลูกมันเสร็จแล้ว
เขาเจ้าเกาบุญครับผมเขาเจ้ากำลังสิแห่กันร้อนแห่
แม่อันนี้ของเยเผาหรือเนเน่
โอ้โห
อันเป็นอันไหนเป็น
น้ำผึ้ง
ของเยเผา
รังผึ้ง
ขอชิมของเยเผาหน่อย
รังผึ้งรังผึ้ง ไปล้างแผล คุณหมอว่าพยาบาลว่าไงวันนี้
พยาบาลว่าไงคะ
อ้อจืดดี
จืดดี จืดดีเหรอ
อยากไปกินกับยายเผา
อุ้ยนู่นเพิ่นไปแห่แล้ว
โอ้ ใส่กอกกะเลียซ้ำนี่นะพี่น้อง ฮ้อนๆนี่เพิ่นไปตลาดมาเพิ่นไปซื้อ
รัก
น้ำผึ้งให้แม่
ต่อย ต่อยโย่ต่อย
ไปซื้อน้ำผึ้งผู้ใดอยากได้สั่งได้เด้อพี่น้อง
นี่น้ำผึ้ง น้ำผึ้ง
น้ำผึ้งเดือน5น้ำผึ้งเดือน4
น้ำผึ้งแท้
แม่
อันนี้หั่ง
อันนี้หังมันนี่ พี่น้องมีแต่หังอ่อน
แม่อันนี้เอาไว้ให้หนู
เฮ้ย
ๆอย่าเดี๋ยวแม่เอาไว้ให้อย่าจับ
จับ
เอาก็บ่ใจลูกเรา ให้แม่ ไม่ใจ ฮะ ลูกกินอะไรมันจะตก นั่งดีๆนะตกลงไปนี่เวรกรรมอีกนะเนี่ย นี่โอ้ยนั่งบาดเสียวจังลูก ระวังตก
เปรี้ยว ใช่
กินแต่อันนั้นพออันนี้หนูกินไม่ได้
เอา <laughs> กินน้ำผึ้ง หวานหวาน เปิดพัดลมให้ฮ้อนเพิ่นมาจาก ล้างแผลแม่เพิ่นก็มาซอยตัวหน่อยย่าง ต่อครับผม เสียงเพลงอาจสิดังเนี่ยเดี๋ยวเพิ่นก็สิแห่
เดี๋ยวเพิ่นก็แห่ อ้อมบ้านบ่พ่อ
ต้นเงิน ฮะ
อ้อมบ้านบ่
จักเดี๋ยวก็สิอ้อมบ้านตัว แห่มาวัดอ้อมบ้านแม่น ใส่กรอกเลยจักไหม
เอาเช็ดชู่กระดาษ
เอากระดาษเช็ดชู่
เจ็ด
ไม่ใช่หนูจะเอาเอง
โอ้หนูจะเอาเอง
หนูมีมืออยู่ข้าง
<laughs> หนูมีมืออยู่ข้างหนูมีมืออยู่เหรอ มีมือ
ข้างขวา
ข้างขวา
ข้างขวาเนี่ยที่พ่อจับ
ใช่ข้างขวาถูกต้อง <laughs> มึงช่วยเหลือเจ้าของได้อยู่ด้วยพี่น้อง ไม่ท้อนะบีบน้ำออกเหรอ
ใช่
เพิ่นบ่ค่อยนั่นเด้ เพิ่นช่วยเหลือเจ้าของได้เด้เพิ่นบ่ค่อยนั่น
พยาบาลว่าไง ไม่ได้ยินเสียงร้องจักแอะเลย
เป็นเด็กน้อยที่ ซอยเหลือเจ้าของอยากเฮ็ดเองไหมนะเพิ่นก็เฮ็ดมือเดียว แต่มือนั่นก็บ่ทันขยับ
บ่งอแงเนาะพ่อเนาะ
บ่อยากให้ขยับแหมเพราะว่าเหล็กมันสิดุ้งแหมก็เลยคุณหมอก็เลย ต้องให้ จังซี่แล้วเพิ่นก็กำแบกำแบอยู่คุณหมอบอกว่าแค่กำแบ กินน้ำบ่
เช็ดหน้า
อ๋อเช็ดหน้าเออเช็ดหน้าสวยๆ หมู่บ้านนี่แม่พาไปสระผมครับผม อากาศร้อนๆแล้วก็มาขายไส้กรอก มื้อนี้มา3 รอบพุ่นเด้นี่
นั่นมาเอาบ่
ฮะ
คุ้มไผอ่ะ
คุ้มไผผู้ใด
เพิ่นแชทไปหาข่อยเพิ่นว่าเอาไส้กรอกมาส่งเนี่ย
ผู้ใดเหรอ
ไอ้หยังวะชื่อหยังวะหนิงหญิง
บ่ได้ล่ะ แกมาวัดอยู่ได้ล่ะเมื่อกี้ จะว่าจังใดจะว่า
เพราะว่าข่อยอยู่โรงพยาบาล หมอกำลัง
มีใจหน่อยอยู่
หมอกำลังเข้าตรวจอยู่เนาะ
เออ
อันหมอกำลังอันลากแผลอยู่แล้วข่อยว่าอยู่ไอ้หน่อยอยู่
เออ
เพิ่นเลยบ่ตอบข่อยเลย
โอ้ แกเขาอิ่มไปแล้ว <laughs> เนาะ เฮาบ่มี ได้ไปส่งบ่ได้ไปส่งเพิ่น เพราะว่าตาหน่อยอยู่ผู้เดียวก็บ่ได้ไปส่งกะเนาะขอโทษขออภัย ว่าแล้วเช็ดหน้า มื้อเช้า
ดูดีดูดีทุกคน
โอ้โหดูดิ มันมีคราบสกปรกมากเลยนะคะก็เน่เน่แต่งหน้าแล้วคะ ใช่ไหม
ใช่
เน่เน่แต่งหน้ามันก็เลยสกปรก โอ้ยฮ้อน
เฮ้ยทุกคน
อะไร
หน้าตะกี้เช็ดไปเช็ดมา จนหน้า เหนียวเลยอ่ะ
หน้าเหนียวเลยเหรอ
ใช่ดูดิ
ฟันข้างล่างขึ้นสวยงามมากไหม
จั บดูน้ำนุ่มเลย
โอ้หน้านุ่มเลย
เพิ่นว่าแม่ต้องใช้กันแดดนะ
ครีมกันแดดเหรอลูก
หน้าถึงจะได้นุ่มเด้งเพิ่นว่า
เหรอ
นายจับดูดิตอนนี้นุ่มหรือยังแข็งมาก
โอ๊ย
นี่ไปเข้าห้องน้ำ เป็นไง เล่าให้พ่อฟังดิที่แม่เล่า
แม่เข้าไปก่อนแล้วหนูติดอยู่ข้างนอกแล้วแม่ก็หยอดเหรียญใหม่
โอ้ โอ้
<laughs> แม่ไม่เคยเข้าห้องน้ำแบบนี้
เอ้ยสกปรกลูก
แม่ไม่เคยเข้า
แม่เข้าห้องน้ำที่มันเป็นที่กั้นเหรอ
แม่ก็คิดว่าตั้งแต่อันเข้าไปแล้วลูกที่อันเข้าไปได้อีกอะนะ
โอ้
นึกว่าหยอดเที่ยเดียวแล้วก็
คือยังเข้าห้องน้ำสวนเอ้ยเข้าห้องน้ำ
ปัดเข้าไป
ในสาธารณะโอ้เขามีเนี่ยเหล็ก เจ้าก็คือบ่เอาลูกไว้กลาง
ข่อยบ่ฮู้ข่อยคิดว่าเข้าไปแล้วมันลูกก็ที่เข้าไปน้ำได้นะ
ไว้มันบ่เข้ามาเด้มันล็อกเด้
มัน นี่มันล็อกแน่ๆไว้ตรงกลางคนเดียวน่ะ
เออ เออ
มันนี่ <laughs>
<laughs> ต้องหยอดเหรียญใหม่เนี่ย
ต้องหยอดเหรียญใหม่ใช่ไหม
เออ
ค่อยเข้าได้ใช่ไหม
ถ้างั้นหนูออกไม่ได้เหรอ โอ้ น่าสงสารมาก เอ้า เช็ดขี้มูกได้ด้วยเหรอ ใครทาเล็บให้หนู ใครทาเล็บให้
ดูดิเล็บจะออกแล้ว
เออเล็บจะออกแล้ว
ทาเล็บแค่นี้เล็บจะออก
เหรอ ทาเล็บแค่นี้เหรอ แล้วใครทาให้ล่ะ
เอ๊ะขนจมูก
เออ เย็นไหม
เย็น
อุ้ย นานๆทีมันเย็น นี่ครับผม
เดี๋ยวภาพเย็นแน่
เขาเจ้ากะ มันสิมาร่วมตัวกันครับผมจักหน่อยเขาเจ้ากะสิแห่ อยู่ในบ้านกะ แพรว่ากะตาหน่อยก็ให้แพรว่าไปแถมสมภารไปเฮ็ดบุญนำเพิ่นแล้วอันนี้ก็ไปใส่ต้นเงินนำเพิ่นแล้วเรียบร้อยครับผมเนาะ แพรว่าก็
จะมีอะไรให้
ครับ เออ เอ้ย
ทำดี
<laughs> ทำบุญเรียบร้อยแล้วแถมสมภาร
แม่หน้าหนูขาไหม
หา ย่าหาอะไรให้เนเน่สุขภาพแข็งแรง แล้วก็แถมสมภารให้บุญกุศลไปหาคุณย่า
ๆผู้ใด เออ
นี่ยัง
มีพ่องหรือเปล่า
มีผึ้ง
ไม่มีไม่มีเดี๋ยวมันต่อยมือ
มันจะต่อยมือ
อันนั้นมันถือ
แต่ว่าบ่งอแงมื้อเช้านี่งอแงนิดนึง ว่าแม่ ไปบ่ชวนลูก ไปบ่บอกลูกไว้ บ่บอกลูกไว้ว่าเพิ่นจะไปตลาดมื้อเช้า
มันกินคนเดียวเลย
<laughs>
กินคนเดียวเลย
โอ้กินคนเดียวเลย
ไม่ต้องแบ่งใคร
เออระวังตกนะลูกนะ โอเคครับไปก่อนครับพี่น้องผู้ใดอยากกินไส้กรอกแซ่บๆก็ สั่งได้เด้อพี่น้องเด้อไส้กรอกงามๆ หอมๆ นี่ โอเคครับไปก่อนสวัสดีครับ